บริษัท มัลติ อินโนเวชั่น เอนยิเนียริ่ง ได้รับความไว้วางใจจากสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานคร ให้ดำเนินการปรับปรุง ศูนย์ควบคุมบริหารจัดการระบบเทคโนโลยีจราจรและความปลอดภัยของกรุงเทพมหานคร ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร เสาชิงช้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงพื้นที่บูรณาการยกระดับให้เป็นศูนย์ข้อมูลทางด้านการจราจร Data Center ที่ทันสมัย มีความปลอดภัย พร้อมทั้งจัดหาเครื่องแม่ข่าย และอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลสำหรับการบันทึกภาพเพื่อรับรองการขยายในอนาคต ซึ่งประกอบด้วยการดำเนินการตกแต่งศูนย์ใหม่ ติดตั้งปรับปรุงระบบปรับอากาศ ระบบไฟฟ้า ระบบแสงสว่าง ระบบป้องกันน้ำรั่วซึม ระบบป้องกันอัคคีภัย ระบบจอแสดงผล Video Wall นอกจากนี้ยังมีระบบเครื่องแม่ข่าย ระบบบันทึกภาพ และระบบความปลอดภัยของข้อมูล สำหรับระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ตามมาตรฐานของทางเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยมีชื่อว่า ศูนย์ระบบเทคโนโลยีจราจรกรุงเทพมหานคร ซึ่งเปิดทำการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง Bangkok Safe Society สังคมปลอดภัย กรุงเทพปลอดอาชญากรรม